อยู่กับคุณวัฒนานวลนะครับ เหมือนกับ เราเคยเจอเขาแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมจำไม่ได้แหละ แต่คุณคุ้นอยู่ว่าเหมือนกับเคยเจอคุณนวลนะครับ ไปครับผม ไป ดันครับผม ดันไปเลย ไป คุณเขาขยับแล้วนะครับนะ ดันขึ้นไป รอให้เขากินมา ดีมาก มาเรากินเลย กินครับผม เราต้องเปิดโพรงกระรอกนะครับ นี่ เราจะได้กินโพรงกระรอก <laughs> กินลูก ครับ เข้าไป โอเค เขาก็โดดม้าลงมาไล่เรือพร้อมกับจะหม่ำโคนเราได้นะครับ ดีมาก ถือว่ารู้งาน เราดันมาครับ ป้องกันไว้ ใช่ แล้วก็เตรียมซ้อนเรืออีกรอบหนึ่ง เนี่ย ทุกอย่างมันเป็นขั้นตอน เราดันไปเลยดีไหม อ่ะ เอามาขึ้นไปก่อน ไปครับผม ไป เดี๋ยวเราทำลายเบี้ยตัวนี้หน่อยครับ มันเกะกะ เดี๋ยวอะไร เขาจะดันลงมาเหรอ เขาจะดันมาใช่ไหม เราดันขึ้นไปก่อนดีกว่า ดูว่าเขาจะทำไงนะครับ ทูตจอด กินครับผม กินครับผม เปิดพงกระลอกครับ เหมือนเดิม โอเค ดูครับผม เขาปิดนะครับ เรากินตัวนี้ครับผม ดูว่าเขามากินไหม หรือว่าเขาจะกินเบี้ย เขากิน เรากินตัวนู้นครับผม โอเค ไปครับ เราดันตัวนี้ เขาลุกเราได้1ทีนะ โอเค ถือว่ารู้งาน ไปครับ โอเค ดันครับผม เขาต่อมาไปเลยนะ โอเค เราก็ตอบเลยดีครับ เขาอาจจะกินโคนเรานะ อันนี้ผมเดานะ โอเค ไปครับ โคนรีบหนีเลย อย่างรวดเร็ว โอเค ไป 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 ทำไง ต่อดีไหม ไปดีกว่า รีบมุด รีบหนีดีกว่า รีบม้วนหนีดีกว่า ไปครับ รีบม้วนหนี เนาะ มาต่อเรือเราเลยเว้ย อะไรวะ อย่าเพิ่งสิครับคุณวัฒนา จะมาต่อเรืออะไรไวขนาดนั้น ใช่ เราพยายามเอาขุนขึ้นละ ไป เตรียมลุกเข้าฝั่งนี้นะครับ โอเค ไป เตรียมกินเม็ดนะครับ ดูว่าเขาจะทำไง โอเค เรากินตัวนี้ก่อนครับผม โอเค เรากินตัวนี้ครับผม โอเค ได้ไหมวะ เดี๋ยว เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เขาลุกเราได้ทีหนึ่งนะ โอเค ดีมาก ไปครับ มาอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเขาน่าจะลุกเราแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องรีบม้วนละ โอเค อ่ะ ม้วนครับผม ไป ไป เราลุกเข้าอีกทีเขาแพ้แล้วนะครับ ถ้าเขาเอาเม็ดมาแยงโคนเราเนี่ย อันนี้สนุกเลย โอเค ถือว่ายังรู้งานอยู่ โอเค เดี๋ยวดูดิว่าเขาจะแยงตัวไหน เขาน่าจะแยงโคนเราเร็วๆนี้แล้วแหละ ผมถอยก่อนดีกว่า เพื่อเขาแย่งโคนเรานะครับ โอเค ผมหงายไปก่อน โอเค เขาแย่งโคนเราตัวนั้นนะ ได้ไหมนะ เหมือนเราจะเดินผิดนะเนี่ย เราเดินผิดว่ะ เราถอยตัวนี้ไม่ได้ ถอยตัวนั้นไม่ได้ เป็นเบี้ยหงายด้วย อ่ะ กินไปเลยแล้วกัน เอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ กินเม็ดเข้าไป ทิ่มลูกเข้าไปครับ นี่ครับ ลูกครับ กดดันครับ กดดันอีกทีนึงครับ เอาไงครับ โอ้โห เขานับรอเลยเว้ย อ่ะ เดี๋ยวดูเขาจะทำไงนะครับ กิน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเรากินผิดนี่หว่า เรากินผิดท่านผู้ชม เรากินผิด เราต้องไปอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ โอเค กินครับผม โอเค กินไปเลย เหลือ16ที่ ไป ไป เราจะบีบเขานะครับ เราจะบีบเขาไปเรื่อยๆ ไป เราจะบีบเขาไปเรื่อยๆ ไป เราจะบีบเขาไปเรื่อยๆ ดีไหม ลุกไปก่อน โอเค ลีลามาก เดี๋ยวไม่ชนะ โอเค ชนะแล้ว ขอบคุณครับผม